ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุขคนครับ โอ้เจ็บคิงครับพี่น้อง เป็นยังไง มีผู้โศกผู้หมานบ่ครับ มีก็รายงานโตจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสำหรับผมนี่เก็บคิง สูตรโครงสร้างครับ สูตรโครงสร้าง ก็มาอยู่ครับหกศูนย์ นี่ครับ แต่ว่าสุดเอามาตัดนี่ว่าเข้าครับ ชุดเอามาตัดคือสุดนี้ ขาดปุดเลยครับพี่น้อง ไปกันคนละทีบเลย เอาไหมครับ สูตรเด่นอมตะ กลับมาครับ บ่ได้เมือง บ่เมืองเลยนี่หลักนี่บ่เมืองเลย <laughs> ก็มาเมืองหลักนี่ มาเด่นนี่ เด่นตัวนี้ก็บ่เข้า เด่นตัวนี้ก็บ่เข้า แต่สูตรมาอยู่ครับสูตร สูตรนี้ก็หลุดครับ หลุดเลยสูตรนี้บ่เข้าเลย สุดสรุปก็ขาดปุดเลยครับ ไปคนละทิศละทาง เขาเป็นเขาสุดนี่ ศูนย์หกครับ สูตร หน่วยล่างสิบล่างเลยครับ สูตรร้อยพวงมาลัยกับมาอยู่ครับนี่ นี่หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบ แล้วก็บวกสามคงที่นี่ครับ นี่ครับ ได้เจ็ดได้แปด ได้ศูนย์ได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งนี่ครับ แล้วก็ เด่นมาแรงมามาตัดนี่ครับ ตัดกันแล้วก็ได้ หกศูนย์ แต่ว่าผมให้เป็นสุดร่องไปนี่ครับ ก็สู้กันต่อครับพี่น้อง สูตรก็คือสูตรครับ ก็มีผิดมีถูก ก็เป็นแนวทางเท่านั้นครับพี่น้อง เฮ็ดให้เป็นแนวทาง ฝากคำเตือนก่อนครับอันนี้ คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้า เท่านั้นให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกดติดตามครับ ขอบคุณ ผู้เข้ามาใหม่ก็ กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่ง เพื่อทางช่องลงคลิปใหม่มันก็สิเตือน ให้พี่น้องรู้ว่า เดี๋ยวเข้าไปเมืองครับ เอาครับสูตรนี้ก็สูตรโครงสร้างครับ สูตรโครงสร้างงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี่ครับ ก็รางวัลที่หนึ่งมันก็ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองครับ สองตัวล่างก็คือศูนย์หก สูตรนี้ก็เอาหลักหน่วยบนครับตั้ง หลักหน่วยบน ก็คือสอง สองก็ไล่ไป สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ครับก็เอาจับกันครับจับกันสู้ตัวเลยบัดนี้ จับกันแล้ว ก็สิได้อยู่สี่สิบห้าชุดครับ ทั้งหมด สี่สิบห้าชุด อันนี้ก็ชุดเด่นมาตัดครับ ชุดเด่นมาตัดก็คือ เอาหลักหน่วยบนครับ มาตั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ ก็สองบวกแปดก็ได้ศูนย์ ศูนย์ก็บวกสาม ก็ได้สาม สามบวกสามก็ได้หกครับ ชุดแรกชุดที่สองก็หลักแสนครับ หลักแสนคือหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่ ก็ได้ศูนย์ ก็ขึ้นทีละแต้มครับนับขึ้นทีละแต้ม ศูนย์กับหนึ่งสอง ให้มันได้สามหลักครับ นี่ชุดแรกครับ เด่นชุดที่สอง ก็คือเอาหลักพันครับ หลักพัน ไม่บ่แม่น หลักสิบบวกหลักร้อย นี่ครับ หลักสิบ คือหนึ่งร้อยคือศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งครับ กลับมาเมืองสูตรนั้นครับ นี่ครับ สิบบนบวกร้อยบนครับ บวกกันได้หนึ่งกับเมื่อเมืองล็อกหนึ่งครับล็อกหนึ่งก็คือแปดเจ็ดสี่ นี่ครับแปดเจ็ดสี่ ชุดที่สอง ใส่หลักพันครับ หลักพัน หลักพันคือห้า ห้ากับเมื่อเมืองล็อกห้าครับนี่ ใช้หลักพันนี่สูตรนี้ครับ ห้าคือคือแปดเก้าศูนย์ นี่ครับสูตรสอง แปดเก้าศูนย์ ชุดที่สามก็คือ สามตัวบนสองตัวล่างครับ แล้วเอาแต้มสูงสุดครับนี่สามตัวบนนี่ครับ กับสองตัวล่าง เมืองแต้มไหนสูงกว่าหมู่ นั่นก็คือหกครับ หกก็คือเก้าสองห้า นี่ครับเก้าสองห้า ได้เด่นมาแล้วครับ เมื่อได้เด่นมาแล้วเราก็มาตัดครับ ตัดสุดโครงสร้างที่เราจับคู่กันไว้นี่ครับ ก็เริ่มจากศูนย์ครับ ศูนย์ ศูนย์เขาก็วงไว้ครับ วงไว้ สามครับ สาม หก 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 ศูนย์ ศูนย์ออกไปแล้ว หนึ่งครับอันนี้ <coughs> สองครับ ครบแล้วครับ สุดหนึ่ง วันนี้ก็เอาสุดที่สองนี่ครับ มาตัดที่ วงกลมไว้นี่ครับ เริ่มตั้งแปดครับ แปด แปด สองแปด สามแปด หกแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เนี่ยครบแล้วครับ แปด เจ็ดบัดนี้ครับ เจ็ด นี่เจ็ดครับ เจ็ด สองเจ็ดครับ สามเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่ครับ ต่อไปสี่ครับ สี่ สองสี่ครับ สามสี่ สี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ไปที่แปดครับ แปดเอาไปแล้ว เก้าครับ เก้าสองเก้า สามเก้า หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์ครับศูนย์ ศูนย์สอง สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ครับครบแล้ว ตัวนี้เขาเอาไว้ตัดที่หลังครับนี่ สุดนี้ เอาตัวนี้มาตัดก่อนมาดิ สุดนี้ สูตรนี้คือสูตร สูตรสิบล่างหน่วยล่างครับ เนี่ยครับคือสูตรนี้ ใช้หลักหน่วยล่างเทียบนี่ครับ หน่วยล่างคือหกครับ นี่ครับก็ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ นี่ครับห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ อันนี้ก็หลักสิบครับ ใส่หลัก สิบล่างเทียบ หลักสิบล่างคือศูนย์ครับ ศูนย์ก็คือหนึ่งสองหกศูนย์เก้า นี่ครับหนึ่งสองหก ศูนย์เก้า ครับ สิตัดวิธีใหม่ครับบัดนี้ หาวิธีตัดเอาจนได้แหละครับ ก็เริ่มตั้ง หลักหาครับหา หาหนึ่งมีบ่ หาหนึ่งบ่มีครับ หาสองก็บ่มีครับ หาหกก็บ่มีครับ มีหาศูนย์ หาศูนย์ หาเก้า หาเก้าก็บ่มีครับ มีหลักหกครับ หกหนึ่ง หกหนึ่งหกหนึ่ง หกหนึ่งบ่มีครับหกสอง หกสองก็บ่มีครับ หกหกก็บ่มีครับ หกศูนย์ หกศูนย์มีครับ หกเก้า หกเก้ามีครับ เจ็ดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งมีครับ เจ็ดสอง เจ็ดสองมี เจ็ดหก เจ็ดหกก็มีครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็มีครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไม่มีครับ แปดครับ แปดหนึ่งมีครับ แปดสองมีครับ แปดหกมีครับ แปดศูนย์มีครับ แปดเก้า แปดเก้า ไม่มีครับ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง มีครับ ศูนย์สอง มีครับ ศูนย์หก เอาไปแล้ว ศูนย์ศูนย์ ไม่มีศูนย์เก้ามี นะครับว่าตัดได้ก็จังซี่แล้ว บัดนี้จึงเอาชุดนี้มาตัดอีกครับอันนี้ชุดนี้ครับ เก้าสองห้านี่ครับ มาตัดเลยครับ ก็เริ่มจากเก้า เก้า เก้าก็มีหกเก้าครับ หกเก้า เก้าศูนย์ มีสองชุดครับ อันนี้ก็สองครับ สอง สองก็มีสองแปดครับ สองแปด สองเจ็ด สองแปดสองเจ็ด สองศูนย์ แบบนี้ห้าครับ ห้า ห้าก็มีห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์ เนี่ยครับได้หกชุด ตัดแล้วได้หกชุด ยังว่า คันพี่น้องว่ามันหลายอยู่ ผมก็สิเอาชุดนี้มาตัดให้ครับ ชุด หลักหน่วยครับหลักหน่วย ก็ไล่ขึ้นไปให้มันได้สามหลัก ไล่ขึ้นทีละแต้มครับ ก็สองก็สามก็สี่ครับ หน่วย หน่วยบน สองสามสี่ นี่ครับเด่นอีกสุดหนึ่งครับ สองสามสี่ หมวดวังหันก็มาสองครับนี่ มาสอง นี่ครับ เอามาตัด ก็สองครับเริ่มตั้งสอง สองก็มีสองเจ็ด สองศูนย์ สองแปด สามสามบ่มีสี่บ่มีครับ นี่เด่นสุดนี่ครับ เด่น รอง กรอง เนี่ยครับได้แล้วเลข สามสุด เด่นสุด ก็ห้าศูนย์นี่ก็ล่องไปครับนี่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่เป็นตัวล่อง กับสองศูนย์ เด่นสุดก็มีสองแปด กับสองเจ็ดครับเด่นสุด เนี่ยครับกันพี่น้องไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้มีติดตัวนี้ไว้ นะครับสองเจ็ดสองแปด สองศูนย์ครับ ก็ให้พี่น้องใช้ดุลพินิจครับในการรับชมครับ ผมก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เป็นแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งครับพี่น้อง มักบ่มักกับมักกับพาดจัดไปครับบ่มักกับพานครับ ไม่ได้บังคับกันครับพี่น้อง แต่ว่าสูตรมันเดินดีอยู่ครับ ขอ แต่ว่าสูตรมา มาตัดสุดท้ายมันบ่บ่ถือครับมันบ่เข้า ก็หาวิธีเอาครับ ก็งวดนี้ก็ใส่วิธีนี้ครับ เอา สูตรหลักสิบ หลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนเอ้ยหลักหน่วยล่างหลักสิบล่าง เนี่ยครับ สูตรนี้มาตัดเอา เพราะว่าสูตรนี้มันเข้าดีอยู่ ก็ลองมาตัดมึงครับ มันสิเข้าบ่งวดนี้ก็ได้ คันเข้าก็ โชคดีไปครับ บ่เข้าก็ผิดหวัง เมื่อยม้อยไปแล้วครับ อืม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็สิมาเฮ็ด สูตรอมตะครับ ส้น ดินมาแรง ให้พี่น้องรอพี่น้องรอชมมึงครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ